สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับพาพี่พ่อน้องมาอยู่ที่ วัดทุ่งเสลี่ยมครับ บรรยากาศของงานกินข้าวสลากครับผม ขณะนี้กำลังสีหาเส้นครับหาเส้น กำลังสมุนวุ่นวายกันครับ หาเส้นหาเส้นครับกำลังสมุนวุ่นวายกันครับพี่น้อง หาเส้นกินสลาก สลมุนวุ่นวายครับพี่น้องตอนนี้กำลังหาเส้นกินสลากครับประเพณีทางภาคเหนือครับกินข้าวสลากครับ กินข้าวสลากครับผมหาเส้นหาเส้นหาเส้น หาเส้นแล้วก็ถวายพระถวายเณรครับผมไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ หาเส้นหาเส้นกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมกำลังคึกคืนครับ
เอ้ยตรงนี้ดูแล้วเหรอเอ้ย
กำลังคึกคืนครับผู้ใดหาก้อนก็ได้ไปถวายก้อนครับ ผู้ใดหาก้อนก็ได้ไปถวายก้อนครับ หาเส้นหาเส้นครับ หาก้อนได้ถวายก้อนครับ หาเส้นกินข้าวสลาก หาเส้นกินข้าวสลากครับหาก้อนได้ก้อนครับ บรรยากาศครับ ขณะนี้ลูกชายกำลังแบวกลวยฉลากครับเจอแล้วครับเส้นอยู่ที่ไหนนะครับ เจอแล้วนะครับเส้นอยู่ที่ไหนครับรอลูกชายลงมานะครับบรรยากาศ งานกินข้าววัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ เมื่อกี้ ชายทอดเรียนไม่ทันไอ้แก๊กตีกับไอ้ลุงอะไรไม่รู้กำลังดึงโทรศัพท์มาอยู่กำลังร้องเพลงถ่ายไม่ทันแยกกันก่อนเออโอ้
แสนไปเผื่อเผื่ออบตแสน
บรรยากาศครับผมอยู่กับสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับกำลังหาเส้นครับ หาเส้นแล้วก็ถวายครับ ด้านนู้นก็คึกคืนครับ เต็มตึงครับคนเต็มตึงครับพี่น้อง
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ของอันนี้ป่ะของ
บรรยากาศครับหาเส้นกินข้าวสลากครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ย่างเรื่อยๆครับผม หาเส้นกินข้าวสลากครับด้านนี้ก็หาเส้นเจอแล้วก็ ถวายพระครับ เจอแล้วก็ถวายพระครับ
อยู่เนี่ยสองแกน
เจอแล้วก็ถวายพระครับ บรรยากาศครับหาเส้นครับ หาเส้นครับตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายครับหาเส้นก่อนครับแล้วค่อยถวายพระ หาเส้นครับหาเส้นครับด้านหนึ่งก็เป็น มณฑปลงมาศิลาครับพี่น้องบรรยากาศ งานทำบุญครับกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ เป็นประเพณีทางภาคเหนือเขาครับผม ประเพณีทางภาคเหนือครับกินข้าวสลากปีหนึ่งเมียเท่านึงครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับนะครับ ท่านเพิ่นหาเจอแล้วเพิ่นก็ถวายแล้วครับ ถ้าเจอแล้วก็ถวายครับ หาเจอแล้วก็ถวายครับพระสงฆ์กายพรครับผม พระสงฆ์กายพรครับ แต่ละหัววัดแต่ละวัดก็ได้แล้วก็เอากลับวัดไผวัดมั่นครับ ได้แล้วก็กลับวัดไผวัดมั่นครับบรรยากาศ หาเส้นกินข้าวสลากครับ หาเส้นกินข้าวสลากครับ บรรยากาศครับหาเส้นกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ จะหาเส้นได้ก็มาถวายพระพระเพิ่นก็ให้พรครับ หาเส้นได้แล้วพระเพิ่นก็ให้พรครับผม เส้นผู้ใดตกอยู่กับพระผู้ใดก็มาถวายพระนั่นครับ แต่พระสงฆ์เพิ่นก็ให้พรครับ บรรยากาศครับหาเส้นถวายพระครับ งานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับประเพณีทางภาคเหนือครับผม คึกคืนครับครับพี่น้องสลมุนบุญไหว้ครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ หาเส้นหาเส้นกินข้าวสลากครับนี่ครับพี่น้อง ของใส่งานครับมีสบู่ยาสีฟันครับ สบู่ยาสีฟันมะมงมาม่าครับมีเบิร์ดครับหมวกครับ หมวกเหมือกมีเบิร์ดครับพี่น้องของใส่ หาเส้นกินข้าวสลากครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับผม บรรยากาศหาเส้นครับกินข้าวสลากครับ ได้แล้วก็ถวายครับผม ได้ครับถวายครับ มาแล้วครับลูกชายมาแล้วครับได้เส้นเจอเส้นแล้วครับ <coughs> มาแล้วครับลูกชายกับยายมาแล้วครับ หาเส้นหาเส้นกินข้าวสลากครับ ถวายครับถวายพระครับพระมันก็ให้พรครับ พระก็ให้พรครับ พระก็ให้พรครับผม พระก็ให้พรครับ หาเส้นกินข้าวสลากครับถวาย พระแต่ละพระครับ <coughs> บรรยากาศครับ อันนี้อันนี้ ข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับประเพณีทางภาคเหนือครับ ประเพณีทางภาคเหนือครับผม ประเพณีทางภาคเหนือครับ รอคิวครับรอคิวคนหลายครับ บรรยากาศรอบๆงานครับคึกคืนครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับกินข้าวสลากครับ หาเส้นกินข้าวสลากครับได้ครับถวายพระสงฆ์ครับ ได้แล้วครับถวายพระสงฆ์ครับ งานกินข้าวสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับ บรรยากาศครับผมอยู่วัดทุ่งเสลี่ยมครับ หาเส้นกินข้าวสลาก ถวาย ถวายสลากครับ คนหลายครับปีหนึ่งมีเท่านึงครับทำบุญให้ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เอาลูกไส้ก็เจอเซ็นแล้วครับมาเตรียมมาถวายแล้วครับลูกไส้กับยาย เจอแล้วครับ เจอเซ็นแล้วครับเดี๋ยวมาถวายแล้วครับ ถวายแล้วครับ ลูกไส้กับยายนะครับเจอแล้วครับเดี๋ยวรอถวายพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์ให้ทำพิธีนะครับ <coughs> ถวายแล้วครับผมเจอเส้นนะครับ แม่เฒ่าครับลูกไส้ครับกับรุ่งครับ ทำพิธีถวายแล้วครับหาเส้นเจอแล้วครับก็ถวายครับ ลูกไส้ครับแม่ย่ายครับ บรรยากาศหาเส้นครับ เขาสลากวัดทุ่งเสลี่ยมครับผม คึกคืนสนุกสนานครับ หาเส้นกินข้าวสลากนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับบรรยากาศครับผม <coughs> สุดยอดครับ บรรยากาศครับหาเส้นกินข้าวสลากครับวัดทุ่งเสลี่ยมครับ หาเส้นกินข้าวสลากครับผมถวาย เปิดสลากพระสงฆ์กะให้พรนะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผมพาพี่พน้องยางรอบๆงานนะครับ รอบๆงานนะครับ รอบๆงานนะครับหาเส้น บรรยากาศรอบๆงานนะครับหาเส้นหาเส้นถวาย ก๋วยสลากให้พระสงฆ์นะครับผม <coughs> บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆงานนะครับผมนั่นก็เป็นมณฑป หลวงพ่อศิลานะครับ <coughs> นั่นก็เป็นมณฑปหลวงพ่อศิลานะครับบรรยากาศรอบๆงานครับงานกินข้าวสลากนะครับ งานกินข้าวสลากนะครับ วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับหาเส้น บรรยากาศหาเส้นแล้วก็ถวายพระสงฆ์ครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับผมปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ นิมนต์พระสงฆ์มาทั่วอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับทุกวัดครับ
ปานีเพเด้อปานีอะ ครอบอยู่เพเด้อครอบอยู่อะ
ครับถวาย
ที่ลงบนอยู่เพเด้อที่ลงบน
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม